ศุภาลัย พาร์ควิลล์ รังสิต คลองสี่ บ้านเดี่ยวทำเลดี เปิดเฟส สาม พร้อมแบบบ้านใหม่ ศุภรดา บนที่ดิน ห้าสิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตารางเมตร Living Area มีขนาดกว้างขวาง โปร่งโล่งด้วยกระจกอนุรักษ์พลังงานเบอร์ ห้า เขียวใสช่วยกรองแสง เชื่อมต่อกับ Dining Area ด้วยดีไซน์แบบ Open Plan ห้องครัวแบบปิด ช่วยกันกลิ่นไม่ให้รบกวน สามารถวางเคาน์เตอร์ครัวแบบ L shape ขนาดใหญ่ได้ และยังมีห้องนอนชั้นล่าง เหมาะกับการทำเป็นห้องผู้สูงอายุ มีพื้นที่สำหรับวางโต๊ะและตู้เสื้อผ้า พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันจาก Cotto บันไดคอนกรีตเสริมเหล็ก มีช่องรับแสงให้ความสว่างสำหรับขึ้นลงเวลากลางวัน Master Bedroom มีขนาดใหญ่ รายล้อมด้วยกระจก มีพื้นที่หน้าห้องน้ำสำหรับทำ Walk-in Closet ทั้งสองฝั่งแบบ His and Her มีระเบียงเพื่อให้เราไปสูดอากาศในยามเช้า นอกจากนี้ยังมีห้องนอนรองอีกสองห้อง สามารถประยุกต์เป็นห้องอเนกประสงค์ และยังทุบต่อเติมเพื่อขยายห้องให้มีขนาดใหญ่มากขึ้นได้อีกด้วย ส่วนกลางรองรับทุกเจเนอเรชัน มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่สองแห่ง มาพร้อมสนามเด็กเล่นสำหรับลูกน้อย คลับเฮาส์ที่ครบครันให้เราผ่อนคลายไปกับสระว่ายน้ำระบบน้ำแร่ขนาดใหญ่ และยังมีฟิตเนส และ co-working space พร้อม Wi-Fi ทั้งหมดนี้หาได้ที่ศุภาลัย พาร์ควิลล์ รังสิต คลองสี่